และจะไม่ฆ่าลูกของตนเองวลายะตีนะบิบุฮตานินยาฟตารีนะฮูบัยนาอิดีฮินนะแล้วก็จะไม่มีการเขาเรียกอะไรนะครับเอ่อไม่มีการเดี๋ยวก่อนเขาเรียกอะไรสำแดงพฤติกรรมแพทย์สยาออกมาโทษนะครับใช้คำอย่างนี้คือสำแดงพฤติกรรมที่ไม่ดีออกมานะครับในกรณีวาจุลินวลายะอซีนะกาฟีมารูฟและจะไม่ต่อต้านเจ้าไม่ฝ่าฝืนเจ้าในเรื่องการทำคุณงามความดีทั้งหลายถ้าเจ้าสั่งหมายถึงท่านนบีสั่งบรรดามุมินะบรรดาผู้ศรัทธาหญิงต้องปฏิบัติตามฟาบายะฮุนนาถ้าเป็นอย่างนี้ก็รับไบอาจากพวกเธอด้วยกรณีที่เกิดขึ้นมันเป็นความรู้สึกว่าบรรดาสตรีในยุคนั้นมีความรู้สึกว่าเขาจำเป็นต้องสำแดงอีหม่านของตนเองออกมาว่าเขาเชื่อมั่นนบีร้อยเปอร์เซ็นต์นะถึงแม้เขาจะไปออกรบไม่ได้เขาจะไปทำอย่างอื่นที่ผู้ชายทำไม่ได้ก็มาเสนอตัวกับนบีว่าพวกเราจะแสดงการไบอาต่อท่านนะจะยืนยันว่าจะยืนยันว่าผู้ชายทำอะไรก็แล้วแต่พวกเราก็เหมือนกันนะพวกเรามีความเชื่ออย่างนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะพออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสโองการนี้ใกล้เคียงกันในความหมายลักษณะทำนองนั้นว่า เอ่อยาฟตารีละฮูบัยไนดีนูอารุอย่าที่ผมแปลเนี่ยถูกแล้วนะครับอย่าแสดงพฤติกรรมอย่างนั้นออกมาพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอย่าแสดงออกมานะครับพอได้อย่างนี้ปุ๊บอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าเพราะฉะนั้นรับไบอาจากพวกเธอซะถ้าพวกเธอตั้งใจทำนี้ก็รับไบอาจากพวกเธอซะวาสตัฆฟิรละฮุนนะอัลลอฮ์ ก็และจงขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับพวกเธอด้วยอินนัลลอฮะกอฟูรุรอฮีมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยอมรับการอภัยโทษและก็ทรงมีเมตตาอย่างใหญ่หลวงนะครับก็ชัดเจนหมายถึงว่ามันเป็นการไบอาสองครั้งแล้วก็เป็นการไบอาทั้งชายและหญิงไบอาในลักษณะทำนองนี้ไม่ใช่หมายถึงว่ามายอมรับการเป็นนบีของนบีไม่ใช่เลยแต่เป็นการแสดงให้เห็นยืนยันในหลักการเขามีความเชื่อเช่นนี้เขาจะไม่ตั้งภาคีเขาจะไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนี้นั่นคือการไบอะห์นั่นเองนะครับซึ่งไม่มีประเด็นไหนเกี่ยวข้องกับการเป็นผู้นำเลยนักดุลฟักรออันนันไบอะซัสุลฮุกท่านบอกว่าอันนันไบอะอัซาสุลฮุกท่านบอกโอเคต่อไปนี้เรามาจะทำความเข้าใจกันและผมกำลังจะปฏิเสธท่านบอกผมกำลังจะปฏิเสธว่าการให้ไบอะห์หรือการให้สัตยาบันไม่ใช่รากฐานการปกครองแบบอิสลาม ไม่ใช่รากฐานการปกครองแบบอิสลามตรงนี้แหละเป็นแนวความเชื่อที่ที่ตัดขาดกันเลยคนละเรื่องกันเลยนะครับกับแนวความเชื่อกับพี่น้องมุสลิมกลุ่มอื่นตัดขาดกันเลยท่านบอกเราอามานัลกอริอัลกะรีมเราอามานัลกอริอัลกะรีมฟีตะฟาซิลอัลมาวาริดอัลลตีบายาฟีฟีฮัลมุสลิมุนกุลมาบะบุมเขาบอกท่านบอกว่าถ้าหากว่าผู้อ่านก็หมายถึงพวกเราเนี่ยนะครับได้ ทำความเข้าใจกับสิ่งที่กล่าวผ่านมาทั้งหมดในเรื่องการที่มุสลิมให้ไบอาในกรณีต่างๆเหล่านี้จะเป็นบางคนหรือทั้งหมดก็ตามกอยาอุมได้ให้ไบอากับผู้นำของเขาหรือได้ให้สัตยาบันต่อผู้นำยะติฟุอาลานะฮูลัมตะกุนิลกอยะมินนาอัลไบอาอัลยะติรอบิซบิซุอามะติรอซูลท่านบอกว่ามันจุดประสงค์หรือเป้าหมายของการให้ไบอาไม่ใช่การให้ไบอาหรือให้สัตยาบันเพื่อจะแสดงและยอมรับการเป็นผู้นำของรอซูลไม่ใช่ท่านบอกไม่เกี่ยวกันเลยนะครับไม่ได้เกี่ยวกันสักนิดหนึ่งแล้วคุณมาอ้างว่าการเป็นผู้นำของสังคมของมุสลิมเกิดขึ้นจากการไบอะห์แล้วมาบังคับให้อิหม่ามอะลีให้ไบอะห์ท่านบอกว่าไม่เกี่ยวกันเลยการกระทำของนบีไม่เกี่ยวกับเรื่องให้ทุกคนมายอมรับการเป็นผู้นำของนบีคนละเรื่องท่านบอกคนละเรื่องเลยนะวาริอาสติฟอดรานนัสบีวะตายีนีท่านบอกไม่เกี่ยวกันเลยแล้วมันจะไปยุ่งเกี่ยวกับในประเด็นการแต่งตั้งการกำหนดตัวการเป็นผู้นำได้ไงท่านบอกไม่เกี่ยวบัลกานันฮะดาฟ แต่ถ้าว่าเป้าหมายที่แท้จริงคืออะไรของการให้ไบอาท่านบอกเป้าหมายที่แท้จริงก็คืออัตตะกีดุลอามาลีอาลาอิลติซามบิลาวาซิมิลอีมานิลมุสบิกฉันใช้คำพูดเพราะมากฉันบอกว่าแต่ถ้าว่าการให้ไบอานั้นเพื่ออะไรการให้ไบอามีเป้าหมายเพื่อจะยืนยันการปฏิบัติของตนเองว่าเราทั้งหลายจะปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างที่แสดงให้เห็นว่าเรามีอีหม่านต่างหาก เป็นการยืนยันเป็นการยืนยันไม่ใช่ในเรื่องของการยอมรับในตัวผู้นำหรือใครก็ตามที่จะกำหนดตัวเป็นผู้นำแล้วว่าเราต้องให้แบบไม่ใช่แต่เป็นการแสดงให้เห็นว่าอีหม่านของเรามีอย่างไงต่างหากอีหม่านมีความเชื่อว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปฏิบัติตาม สิ่งที่เรามีอีหม่านต่างหากวะลิซาลิกะนะจิด ดังนั้นจะเห็นได้ว่าท่านบอกว่าเราจะพบว่าจารีรบินอับดุลลอฮ์ก็ละท่านจารีรบินอับดุลลอฮ์ได้กล่าวว่าบายะตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมอะลาอิกอมะติสอะลาอิกอมิสศอลาตดังที่ท่านจารีรบินอับดุลลอฮ์ได้กล่าวว่าฉันได้ให้ไบอาต่อนบีว่าฉันจะยืนหยัดต่อเรื่องการนมาซ ฉันจะทำนมาซประจำฉันจะทำให้เข้มแข็งอันนี้พูดถึงในสมัยก่อนนะครับว่าเรื่องการนมาซเพิ่งลงมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็มีการให้ไบอาเกิดขึ้นแต่ไม่ใช่ในยุคเรานะครับที่ต้องให้ไบอาต่อเชคอับดีแล้วบอกว่าเนี่ยเราจะทำละหมาดให้ครบห้าเวลาไม่ใช่คนละเรื่องไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะหมายถึงในยุคนั้นจะสังเกตเห็นว่าเวลาเรื่องเรื่องละหมาดลงมาเนี่ยมันยังเรื่องแปลกสำหรับเขาแกนะครับซอฮาบะห์ท่านนี้ก็ให้ไบอาบอกนบีว่าฉันจะอิกอมิสซอลาจะยืนหยัดอยู่กับการยืนยืนยืนหยัดอย่างมั่นคงอยู่การละหมาดวะอิตาอิซะกาตจะจ่ายซะกาตวันนุสลิกุลลิมุสลิมและก็จะนาซีฮัตให้คำตักเตือนกับมุสลิมทุกๆคนนี่ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่การไบอาเกิดขึ้นวะก็หลายดอนแล้วก็มีการกล่าวกันอีกว่า ท่านจารีได้พูดว่าวะอันตัดฟาอันิลอาดูฮัตตัลเมาต์วะลาตะฟิรุมินัลเอ่อมินัลฮาบท่านบอกว่านบีได้กล่าวอย่างนี้ว่าพวกท่านจะต้องปกป้องศัตรู ปกป้องศัตรูให้พ้นไปจากฉันจนกว่าจะตายจนกว่าชีวิตจะหาไม่และพวกท่านจะไม่หลบหนีสงครามหลบหนีออกจากสงครามเห็นไหมนี่คือนี่คือเนื้อหาของการไบอะห์ไม่ได้มีเนื้อหาในเรื่องการที่จะยอมรับการเป็นผู้นำของนบีว่านบีเป็นผู้นำเสร็จแล้วส่งผลว่าเพราะฉะนั้นถ้าคนใดคนหนึ่งเป็นเป็นผู้นำโลกอิสลามแล้วจะต้องมีการไบอะห์เกิดขึ้นเห็นไหมมันคนละเรื่องเลย والحاصل أن البيعة كانت تأكيدا للإيمان الذي أظهروه برسالته ونبوته فلازم ذلك إطاعة قوله وأمره นั่นเองนะครับท่านบอกว่าเราจะได้บทสรุปว่าการไบอะห์ก็คือการยืนยันความเชื่อความศรัทธา ต่อสิ่งซึ่งพวกเขาได้สำแดงออกมาว่าเชื่อในสารของนบี และก็การเป็นนบีการเป็นศาสนทูตของนบีและเขาก็จะต้องปฏิบัติตามความเชื่อนั้นนั่นเองเขาจะต้องปฏิบัติตามฟากานะติลบายอะตะกีนัลลิมาอัซมารุมินัลอีมานหรือสรุปง่ายๆการให้บายอะหมายถึงยืนยันในสิ่งที่เป็นความเชื่อนั่นเองความเชื่อที่ซ่อนอยู่การไบอะหมายถึงตัวนั้นนะครับไม่ใช่ยอมรับการเป็นผู้นำยอมรับในส่วนตัวนั้นนะ น้ำลายุมกินอัยยันคิรอันนัลบัยอะฟิลอุฮูดฟิลอุฮูดลตีอากบัตวะฟาตันนบีกานะตอรีกอนลิตันซีบิลฮากิมนะท่านบอกใช่นะครับเราไม่อาจที่จะปฏิเสธว่ามีการไบอะห์เกิดขึ้นในยุคหลังๆซึ่งเกิดขึ้นภายหลังจากที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตไปแล้วโดยเป็นวิธีการในการที่ ยอมรับการเป็นผู้นำของผู้ปกครองคนหนึ่ง แล้วก็เกิดกรณีของการอ้างอิงหลักการศาสนาว่าการไบอะห์เป็นส่วนหนึ่งของหลักการศาสนาท่านบอกว่ามันเกิดขึ้นจริงวะซาลิกะตักลีดาลิลญาฮิลียะห์ท่านบอกว่าเป็นการปฏิบัติตามญาฮิลียะห์นั่นเองเป็นการปฏิบัติตามแนวทางเก่าๆของคนในยุคสมัยญาฮิลียะห์ของคนในยุคอนารยชนไม่เกี่ยวกับพฤติกรรมของนบีหรือซุนนะห์ของนบีเลยไม่มีตัวนี้ให้สุกานะรออิตฟีฮะอันนะฮูอิซามาตะอามีรุนเอารออีซุนอามะดูอิลาชักซินฟะกอมูฮูมะกอมะรอฮิลมินคิลาลิลบัยอาเพราะเมื่อก่อนนั้นถ้ามีผู้นำคนหนึ่งตายนะครับเสียชีวิตไปพวกเขาก็จะเอ่อไปหาบุคคลคนหนึ่งและก็ยอมรับการเป็นผู้นำของบุคคลคนนั้นการไบอะห์จะเกิดขึ้นในกรณีนั้นเองเมื่อคนหนึ่งตายคนคนหนึ่งคนส่วนใหญ่ก็ไปหาอีกคนคนหนึ่งซึ่งทำหน้าที่แทนเขาและก็ให้การยอมรับว่าคนคนนี้เป็นผู้นำนี่ไม่ใช่อยู่ในหลักการศาสนาเลยเห็นไหมถ้าเราล้มตัวนี้ได้คือความเชื่อตัวนี้ไม่มี เราก็เชื่อได้อย่างชัดเจนว่า การแต่งตั้งผู้นำจะเกิดขึ้นโดยน้ำมือของมนุษย์เป็นไปไม่ได้นั่นเองเห็นยังครับเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องมาอ้างอะไรทั้งสิ้นมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณคิดว่านบีตาขอโทษนบีเสียชีวิตไปแล้วคุณจะมอบให้คนใดคนหนึ่งมาเป็นแล้วก็บอกว่าทุกคนต้องยอมรับการไบอะห์ต่อท่านคอลิฟะห์อบูบักรคอลิฟะห์อบูบักรเสียชีวิตไปต้องให้ไบอะห์ต่อคอลิฟะห์อุมัรเพราะท่านอบูบักรสั่งให้เชื่อตามอุมัรคอลิฟะห์อุมัรเสียชีวิตไปทุกคนต้องให้ไบอะห์ต่ออุสมานเพราะท่านอุสมานนั้นเกิดขึ้นจากการเลือกตั้งกันเองในหมู่เหมือนกับเลือกตั้งกันเองในหมู่หกคนอย่างนี้เป็นต้นแต่มาสรุปสุดท้ายที่เป็นอะไรเป็นเรื่องที่เป็นความต้องการหรือสอดคล้องกับความต้องการที่เป็นจริงของประชาชาติมุสลิมก็คือการที่ท่านอิหม่ามอาลียอมรับการเป็นผู้นำนั่นเองนะครับแต่นี้พอพูดถึงการยอมรับการเป็นผู้นำของอิหม่ามอาลีไม่เกี่ยวข้องกับการที่อิหม่ามอาลีอย่างไรก็เป็นคอลิฟะตุรอซูลอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าท่านไม่ได้สำแดงบทบาทเป็นระยะเวลากี่ปี ผมถามเพราะว่าดูเวลาแล้วมันอาจจะมีคนหลับนะครับซึ่งซึ่งที่ผมพูดอย่างนี้แต่ยังไม่หลับนะครับแต่พูดล่วงหน้าไว้ยี่สิบห้าปีใช่ไหมครับยี่สิบห้าปีท่านยี่สิบห้าปีนั้นเนี่ยมันห่างออกไปเพราะฉะนั้นถ้ามีคนแย้งว่าเอ้าอิหม่ามอาลีก็เกิดจากการไบอาหรือเปล่าไม่เกี่ยวกันไบอาเลยไม่เกี่ยวเลยเพียงแต่ว่าทุกคนได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำผ่านมานั้นมัน มันพลาดไปแล้วไง มันพลาดไปถึงสามยุคอ่ะสามยุคใหญ่ๆทั้งนั้นด้วยมันพลาดไปซะจนกระทั่งเกิดกรณีที่เป็นกรณีที่เป็นรอยด่างที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์อิสลามคืออะไร นี่เป็นคำถามที่สองถ้าคำถามที่สามถามเมื่อไหร่มีคนตอบผมจะบอกว่าทุกคนหลับ คำถามก็คือคืออะไรรอยด่างที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์คืออะไรคอลิฟะห์ถูก ถูกสังหารอ่ะแต่มีคนไม่หลับคอลิฟะห์ถูกสังหารใครถูกสังหาร คอลิฟะห์อุสมานถูกสังหารใช่ป่ะล่ะนี่เป็นรอยด่างที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของโลกอิสลามคอลิฟะห์ถูกสังหารเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นจุดต่ำสุดที่สุดแล้วของโลกอิสลามห่างจากนบีกี่ปีอัลลอฮฺอักบัรยังไม่กี่ปีเลยที่นบีวาฟาตไปจากไปเห็นไหมยังได้สิบยี่สิบปีเท่านั้นเองทุกอย่างก็กลับตาลปัตร ทุกอย่างก็กลับตาลปัตรซอฮาบะห์ของนบีที่คุณเอ่ยชื่อว่าเป็นซอฮาบะห์โทษคอลิฟะห์ของนบีนั้นถูกสังหารมันไม่มีอะไรเจ็บปวดกว่านั้นอิหม่ามอาลีจึงจำเป็นต้องเข้ามาแก้ไขปัญหานี้ต่างหากแต่ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะทุกคนเพราะฉะนั้นการให้ใบอาอ่าถ้ามันเป็นวิเคราะห์อย่างนี้ตามที่ผมได้อธิบายมา